안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ PHARITA กับความในใจของ PHARITA เองนะครับที่อยากจะบอกให้แฟนๆทุกคนได้รู้กันไปเลยหลังจากที่ฝึกซ้อมมาอย่างหนักกับโชว์เดี่ยว แล้วก็ในตอนนี้เนี่ยได้ขึ้นโชว์ไปเป็นที่เรียบร้อย ได้รับการประเมินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีแต่คำชื่นชมจากคณะกรรมการทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นปาหยางที่ชื่นชมมาผ่านซีนเลย แล้วก็ยังมีอีกทุกๆ คนเลยแน่นอนที่ผลัดกันมาคอมเมนต์ แต่ว่าทางรายการเนี่ยอาจจะไม่ได้ตัดออกมา on air ทุกคนเพื่อว่าจะให้ไม่ต้องเสียเวลามากนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วก็ดีใจด้วยกับ PHARITA มากๆเลย เพราะว่าการโชว์ครั้งนี้ใน All of Me นะครับได้รับคำชื่นชมที่ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นจากทางป่าหยางและคณะกรรมการ รวมไปถึงแฟนๆทุกคนที่ได้ดูการประเมินได้ดูคลิปการร้องเพลงของ PHARITA ทุกคนเนี่ยชื่นชอบและต่างบอกว่าเสียงของ PHARITA นั้นดีมากๆ visual สุดๆ เวลาอยู่บนเวทีออร่าจับเปล่งประกายไม่ว่าจะอยู่แบบเดี่ยวหรือว่าอยู่แบบกลุ่มก็ตาม และที่สำคัญเลยในตอนนี้เนี่ยเหมือนจะได้ฉายาใหม่แล้วนะครับว่าเป็นเจ้าหญิงแห่งความสงบ เป็นเจ้าหญิงแห่งเสียงเพลงที่ทำให้ทุกคนนั้นรู้สึกสงบลงได้อะไรแบบนี้เลยนะครับจากแฟนอินเตอร์ แต่ว่า PHARITA เนี่ยก็มีความในใจที่อยากจะบอกให้ทุกคนได้รับรู้หลังจากที่จบการประเมินนี้ไปแล้วเช่นเดียวกัน PHARITA เนี่ยได้บอกนะครับว่าฝึกมานานมากๆเลย หนูฝึกมานานมากค่ะ เมื่อได้รับคำคอมเมนต์ที่ดีจากคณะกรรมการแล้ว ตั้งแต่นี้ไปหนูจะไม่กลับไปฟังเพลงนี้อีกแล้ว เพราะว่าร้องบ่อยมากเหลือเกิน นี่ก็คือความในใจของน้องแพรหรือว่า PHARITA นะครับที่อยากจะบอกแล้วก็พูดถึงการซ้อมพูดถึงเพลง All of Me ในครั้งนี้ เข้าใจเลยนะครับ น้องเนี่ยไม่ได้เกลียดเพลงนี้ไม่ได้ไม่ชอบเพลงนี้ ถ้าหากไม่ชอบเนี่ยไม่นำมาเป็นเพลงในการประเมินหรอก แต่ว่าด้วยความที่ซ้อมบ่อยเหลือเกินฟังทุกๆวันวันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า100รอบนะครับ ดังนั้นเนี่ย PHARITA ก็เลยบอกว่าจะไม่กลับไปฟังเพลงนี้อีกในช่วงนี้เลย รอไปแบบว่าปี 1 ปี 2 ปีเนี่ยถึงจะกลับมาฟังอีกครั้ง เวลาที่คิดถึงหรือว่าอยากฟังแต่ในช่วงนี้เนี่ยไม่แน่นอน เพราะว่าไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นความในใจน่ารักน่ารักเป็นเรื่องราวตลกตลกของน้องแพรที่ออกมาเล่าออกมาเปิดเผยให้ทุกคนฟังกันนะครับ เข้าใจเลยว่าซ้อมหนักมากดังนั้นเนี่ยฟังเพลงเดิมๆบ่อยๆซ้ำๆจากที่ชอบเนี่ยก็อาจจะรู้สึกแบบว่ายังไม่อยากฟังตอนนี้ขอพักก่อนได้ไหมพูดแล้วก็พักแป๊บไปดูซีรีส์กันดีกว่านะครับสไตล์ของ PHARITA เลย ซ้อมเสร็จปุ๊บพักแป๊บดูซีรีส์แป๊บสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาแชร์เรื่องราวตลกตลกน่ารักน่ารักเล็กๆน้อยๆของ PHARITA ที่พูดออกมาที่เปิดเผยออกมาผ่านทางรายการประเมินของ BABYMONSTER นั่นเอง ใครที่ดูซีนนี้ในตอนนั้นเนี่ยเห็นแล้วเป็นยังไงกันบ้างขำหรือเปล่านะครับมาคอมเมนต์กันได้เลย หรือว่าใครที่เป็นเหมือน PHARITA กันบ้างเวลาฟังเพลงเดิมๆบ่อยๆซ้ำๆเนี่ยก็รู้สึกแบบว่าขอพักก่อนขอไปทำอย่างอื่นขอไปฟังเพลงอื่นแทนก่อนบ้างก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ คลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคน ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง